ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
11:32 น.นะครับ
กับปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ครับ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 นะครับ ก็ผมเฉลิมชัย ศิรินันทวิทยากับคุณรัชพลเหล่าวานิชรายงานตัวนะครับ ไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นกันก่อนเลยนะฮะ วันนี้เห็นแดงเถื่อขึ้นมาเลยนะฮะ ณ ปัจจุบันอยู่ที่ 1,575.39 จุดครับ ติดลบลงไป 0.93 จุดนะครับ หรือว่า 0.06% นะฮะ คือช่วงเช้าเนี่ยมีเห็นเขียวๆได้บ้างสลับกับแดงนะฮะ แต่ตอนนี้อยู่ในฝั่งของแดงอยู่ แล้วก็เป็นจุดที่ต้องมาดูกันฮะ เพราะว่าอยู่ในจุดใกล้จุดต่ำสุดของวัน ก็คือจุดต่ำสุดของวันวันนี้เนี่ยที่เทรดกันมาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับ อยู่ที่ 1,574.06 จุดนะครับ ตอนนี้ 1,575 ครับ สูงสุดวันนี้ขึ้นไปแตะ 1,582 จุดนะครับ แต่ก็ ไปได้แค่นั้น แล้วก็ร่วงพลอยลงมานะครับไปดู 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดนะครับ อันดับ 1 นะฮะ Jasmine International ครับ 9 บาท 10 สตางค์ครับ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าวอลลุ่มเข้ามาครับ ส่วนอันดับ 2 นะครับ AOT ครับ 414 บาทเข้าไปแล้วนะ วันนี้เขียวได้ท่ามกลางตลาดแดงนะครับ บวกมา 2 บาทหรือว่า 0.49% ครับ อันดับ 3 ครับ ปตท.ครับ 402 บาทนะครับ ติดลบลงไป2 บาทหรือว่า 0.50% ครับ อันดับที่ 4 นะครับ ไทยคมนะฮะ 21 บาท 50 สตางค์ครับ ติดลบลงไปบาท 30 สตางค์นะครับ หรือว่า เยอะนะ 5.70% นะครับ คือเล่นตามข่าว คือไทยคมเนี่ยเล่นตามข่าวว่าเอาละเดี๋ยวจะปลดล็อกเรื่องของสัญญาสัมปทานนะฮะ เดี๋ยวจะมีการยิงดาวเทียมเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะก็เนี่ยแหละครับ มันก็เลยก่อนหน้านั้นก็วิ่งขึ้นมา วันนี้ถึงเวลาร่วงครับ ส่วนอันดับที่ 5 นะครับ SGF ครับ สยาม General Factoring นะฮะ General Factoring นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ 57 บาทนะครับ ก็ติดลบลงไป ขออภัยฮะ 57 สตางค์สิ ติดลบลงไป 3 สตางค์นะครับ หรือว่า 4.92% นะครับ นี่ก็คือในส่วนของ SGF นะครับ คือราคานี้เนี่ยบอกกันตรงๆว่ามัน PE 100 กว่าเท่าอะฮะ แต่ว่ามันหุ้นเข้าใหม่ แล้วก็เป็นหุ้นของกลุ่มของคุณวิชัย
หุ้นกลับมาใหม่ไม่ใช่เข้าใหม่
ทองแตงด้วย คือ หุ้นฟื้นคืนชีพนะ
อืม
ก็เลยทำให้วอลลุ่มการซื้อขายก็มาอะไรก็มานะฮะ แต่ว่าวันนี้ราคาร่วงต่ำลงไปนะเมื่อวานนี้ขึ้นไป 76 สตางค์
ครับ
วันนี้หล่นลงมาเหลือ 58 สตางค์ตอนนี้
อืม
โอ้ใครเล่นก็
ส่วน
เจ็บไป
หุ้นเมืองนอกก็ดาวโจนส์ก็เริ่มทรงๆได้หน่อยนะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็มาจากหุ้น Apple ขึ้นนี่เนาะ
ครับผม
อืม
ก็ถือว่ามี Market Share สมาร์ทโฟนสูงสุดไปแล้วนะฮะสำหรับ Apple
แล้วกำลังเห็นจะออก iPhone รุ่นใหม่อีกแล้ว มาหลอกเราอีกแล้ว
เขาก็ออกประจำมันเป็นฤดูกาลที่เขาต้องทำอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติฮะก็
ครับ อ้าววันนี้เดี๋ยวมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเมื่อวานพูดไปมีคนสนใจเยอะเหมือนกันแฮะ แปลกดีเหมือนกัน
อืม
คือ theme for the Year ผมเนี่ย ผมเห็น
เออ
ใน Facebook ก็มีแฟนหลายคนก็ไปเขียนทำนองว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี theme for the Year
อืมดี
จริงๆก็โทรมาคุยกันบ้างก็ดีนะ 026415235 นะฮะโทรมาได้หรือว่า
เออ
add LINE FM 105 Smile Thailand มาบอกกันหน่อยสิว่าจะ set theme for the year อะไรกันนะ เดี๋ยวผมจะมาถามคุณแสบ วันนี้คุยสบายๆแล้วกัน แล้วก็ทบทวนกันสักนิดนึงว่า theme for the year มันคืออันหยังกะ
อืมอ่ะพักกันก่อนฮะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
อ่ะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของ Theme for the Year นะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการปรับมาจากเรื่องของ New Year Resolution หรือปณิธานประจำปี
ครับ
ซึ่งที่เล่าไปแล้วแหละว่าหลายคนก็ตั้งอุตส่าห์เสียเวลาตั้งอยู่แทบตาย
อืม
ทำไปได้เดือนเดียวเลิกแล้ว
คือเวลาตั้ง New Year Resolution เนี่ยมันไม่ค่อยที่จะทำกันหรอกเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดว่าเรา
ทำไมอ่ะทำไม
มันทำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คือ ตอนที่ตั้งปีใหม่เนี่ย
Why Why
ความหวังมันมา ทุกอย่างมันโอ้เดี๋ยวปีต่อไปเราจะทำนี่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 
อืม อืม
แต่พอเริ่มสักสัปดาห์หนึ่งเฮ้ย ทำไม่ไหวแล้วเลิก
Why คำถามผมคือ why
เฮ้ย ทำไม <laughs> ก็ใช่ ไง
why not
ก็เป็นเพราะว่าจิตใจมันไม่แข็งพอแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยตั้งเป็น theme for the year
ก็ผมว่าส่วนหนึ่งถ้าให้ผมวิเคราะห์ไอ้ New Year Resolution มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันชอบอยู่ใน comfort zone
อืม
ทีนี้เวลาคุณตั้ง New Year Resolution เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คือคุณกำลังจะก้าวออกมาจาก comfort zone
อืม
คือคุณจำเป็นต้องก้าวออกมา
ครับ
ทีนี้พอคุณอยู่ใน comfort zone ในดินแดนแสนสบายมานานแสนนานเนี่ยไอการจะก้าวออกมาโดยไม่มีใครเอาไฟหรือเอามีดหรือเอาปืนหรือเอา
<laughs> ปืนเลยเหรอ่ะ
อะไรมาจี้คุณเนี่ย คุณไม่ทำหรอก
ครับ อืม
ไอ้ที่พูดถึงเรื่องกบในหม้อต้ม
อืม
น้ำเนี่ยก็คือคุณก็ว่ายของคุณไปจ้ำแจมจ้ำแจมต่อให้ไฟมันร้อนขึ้นทีละนิดทีละนิดคุณก็ไม่รู้สึกอะไร
ครับผม
ถ้าเทียบกับว่า หม้อมันเดือดอยู่แล้วคุณจับ
ไม่กล้าลง
กบลงไปเนี่ยคุณไม่ลงหรอก
กระโดดทันที
คุณรู้ว่ามันอันตราย
ครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในดินแดนแสนสบายไปเรื่อยๆ คุณก็จะไม่รู้สึกรู้สาจนคุณประสบปัญหา แล้วไปดูสิคนที่ประสบความสำเร็จ บนโลกใบนี้เนี่ย ที่เขาเคยล้มเหลวมา เขาเคยประสบชะตากรรม เคยเป็นหนี้เป็นสินล้มเหลวลงทุนขาดทุนวุ่นวายทั้งหลายเนี่ย ส่วนหนึ่งคือเขาก็อยู่ใน comfort zone มานาน
อืม
แล้วพอเขาประสบความล้มเหลวในชีวิตเนี่ยเขาถึงมา มนุษย์เรามันต้องมีแรงผลักอ่ะ
มันมีแรงฮึด
มันก็จะมีแรงผลักจากเรื่องเหล่านี้แต่ถ้ามันอยู่ในที่สบายๆมันไม่ค่อยคิดอะไรหรอก
อืม อืมเป็นไปได้
มันก็คือมันก็ไปของมันเรื่อยเปื่อยไป
อืม
อืม
เพราะชีวิตฉันไม่เห็นจำเป็นต้องปรับมัน
อืม
ไม่ปรับก็ไม่ตาย
ก็ไปคิดอย่างนั้นนะ
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเป็น theme for the year ล่ะ
คือมันก็มีข้อแตกต่างอันนี้ก็เขาก็เลยไปศึกษากันไงว่าเอ๊ะเมื่อมันเป็นอย่างนี้จะทำยังไงดีหนอเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะก็เลยเกิดทฤษฎีใหม่สร้าง Theme for the Year ขึ้นมาอย่างที่ผมบอกก็คือว่าแต่เบื้องต้นเลยนะก็ต้องเริ่มจากทัศนคติเป็นตัวตั้งละว่า จะเปลี่ยนแปลงชีวิตละจะก้าวออกจาก comfort zone เหมือนกันแหละแต่มันก็เป็นการก้าวออกมาแบบ มีจุดมุ่งหมายที่ไม่ต้อง อะไรสลับซับซ้อนมากจนเกินไปนักนะแล้วขณะเดียวกัน
อืม
ไอ้ theme for the year เนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้อย่างที่บอกมันต้องเป็น something new เราก็จะมีความรู้สึกว่า
อะไรที่มันใหม่ๆอืม
เราได้ทำอะไรใหม่ๆในชีวิต ความรู้สึกนี้มันก็จะเข้าไปบอกเราว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำมันเป็นสิ่งใหม่นะมันทำให้คุณสดใสขึ้นนะทำให้คุณดีขึ้นนะเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องใหม่ขณะเดียวกัน
อืม
เราก็ต้องไปเลือกหาไอ้ wicked point ของเราก็คือไอ้จุดอ่อนของเราที่เราต้องการจะแก้ไขปรับปรุงพัฒนา
จุดอ่อนของเราแหละ อืม
เพราะนั้นเวลาเราทำไปเราก็จะมีความรู้สึกว่าอันนี้มันทำให้จุดอ่อนเราลดลงเรามีความสุขมากขึ้น
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยไอ้การเป็น theme for the year เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ มันต้องทำซ้ำๆทำให้มันเป็นพฤติกรรมจนมันกลายเป็นอุปนิสัยเพราะนั้น ไอ้สิ่งที่คุณได้กลับมาในทุกครั้งที่คุณทำเนี่ยมันก็จะทำให้คุณมีความรู้สึกฉันได้ทำแล้วฉันมีความสุขฉันได้ปลดเปลื้องไอ้ความจุดอ่อนของฉันลงไปทีละนิดทีละนิดแล้วเพราะฉะนั้นพอมันมีความสุขในการทำ
อืม
มันก็มีแรง กระตุ้นที่จะให้ทำอย่างต่อเนื่อง
อืม อืม
แล้วพอเราทำไปถึงจุดหนึ่งมันก็ทำให้กลายเป็นอุปนิสัยแล้วก็จะรู้สึก ไม่เดือดร้อนมากแล้วในการที่จะโอ้โหมันเหนื่อยเหลือเกินอะไรเราก็จะไม่ค่อยรู้สึก
อืม คือใจมันจะไม่คิดว่าเหนื่อย
อืม
เพราะใจมันเปิดรับสิ่งใหม่แล้วไง
ใช่
พอบอก theme for the year สมมติว่าฉันต้องการเป็นปีปลดหนี้ของฉันเนี่ย
อืม
ใจมันกล้าที่จะบอกว่าเป็นปีปลดหนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่คุณเคยหลบมาในอดีตเนี่ย
อืม
คุณก็จะกล้าออกมาเผชิญกับมัน
อืม
เออใช่ไหมบางคนนี่เห็นใบแจ้งหนี้มาไม่อยากดูไม่อยากดูไม่อยากดู
แล้วมันจะทำให้รู้สึก ท้าทาย
อืม
นะมันก็จะผมเปรียบเทียบอย่างวันก่อนพูดเรื่องกีฬา มันก็เหมือนว่าคุณเริ่มเห็น มันเหมือนเป็นการแข่งขันทีละเกมทีละเกมเพื่อไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่
อืม
เหมือนแข่งพรีเมียร์ลีกก็เสมอมั่งแพ้มั่งอะไรเงี้ยนะ ก็ค่อยๆค่อยๆว่าไป
เออ
นะแต่ว่ามันก็คือว่ากันเป็น ครั้งๆไปด้วย
อืมอืม
เพราะบางทีเราบอกว่าสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากจะออมให้ได้100,000 บาทในสิ้นปีนี้เพื่อไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติทำเป็น New Year Resolution แต่โอ้โหเก็บได้ทีละ1,000 บาท 2,000 บาทอันนั้นมันโอ้โหดูเหมือนเส้นทางมันไกลกว่าจะไปถึงแสนเนี่ย
อืม
คือเป้าหมายที่มันตั้งไว้ที่สุดทางเนี่ยมันรู้สึกมันไกล
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้บางครั้งมันท้อ
อืม
แต่ถ้าเราบอกว่าฉันต้องการธีมปีนี้คือฉันต้องการจะเก็บเงินไม่ต้องบอกแล้วว่าตัวเลขเท่าไหร่ธีมปีนี้คือเก็บเงินอ่ะ
อืม
เพราะนั้นสมาธิเราจดจ่ออยู่ที่เฮ้ยต้องเก็บเงินไว้ต้องเก็บเงินไว้ต้องเก็บเงินไว้
อืม คือมันมีการสร้างธีมเก็บเงินเข้ามาคลุมเป้าหมาย
อ่า ใช่
คือถ้าเกิดว่าเราแค่เป้าหมายอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีอะไรคลุมเนี่ย
อืม
มันเหนื่อยใช่ไหมแต่ theme for the year นี่จะแตกต่างจากเป้าหมายคือเป้าหมายของพี่โก้เนี่ยพี่โก้เคยบอกว่าต้อง SMART
เป้าหมายคือมันชัดว่าง่ายๆ
ต้อง SMART ต้อง specific เจาะจงต้องวัดได้ต้องชัดต้องมีเวลาสิ่งแวดล้อมต้องเอื้อ
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
นะฮะ ความเป็นจริงต้องเกิดได้
อืม
นั่นคือเรื่องของเป้าหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่มันบีบพอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าเรามี
อืม
New Year เขาเรียกว่าอะไรนะ Theme for the Year
อืม
นะครอบคลุมมันไว้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการกำหนดเป้าหมายมันจะเริ่มง่ายขึ้น
อืม
ใช่ไหมนี่ก็คือเรื่องราวของ Theme for the Year ทีนี้เนี่ย
เอ๊ะคุณตั้งอะไรอ่ะ
ผมก็กลับไปนั่งคิดนอนคิดผมวิเคราะห์อย่างนี้เลยนะกับชีวิตผมเนี่ยผมตั้ง SWOT เลย SWOT วิเคราะห์เลยจุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคโอกาสผมตั้งไว้เลยแล้วผมก็ได้ออกมาว่า
อ่า
ปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งการพอกพูนเงินด้วยการลงทุน เพราะว่า
ปีแห่งการลงทุนเอาให้มันสั้นๆง่ายๆหน่อย แหมเริ่มต้นก็ยากซะละ
ก็ต้องการพอกพูนเงินนั่นแหละ
อืม
ด้วยการลงทุน
อืม
คือยังไงก็ได้ไม่ให้เงินหายไป
อืม
<laughs> ก็คือพอกพูนเงินด้วยการลงทุน
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องกลับมานั่งคิดคือผมก็นั่งดูเลยว่าไอ้จุดแข็งผมมีอะไรยังไง
อ่า
โอเคเป็นคนพูดเก่งเป็นคนคิดได้เป็นคนรู้เรื่องของธุรกิจ
อืม
พอสมควรเป็นคนที่ติดตามเรื่องราวของเศรษฐีมาเยอะรู้จักกลยุทธ์ต่างๆในนี้จุดแข็ง
อืม
ซึ่งจุดแข็งเนี่ยพี่โก้บอกว่าไม่ได้เอามาเกี่ยวข้องกับการตั้งธีมมากหรอกแต่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าแล้วเราจะทำอะไร
อืม
ทีนี้ผมก็มาวิเคราะห์จุดอ่อน จุดอ่อน การลงทุนของผมเนี่ยมัน
แล้วเธอ
<laughs> ณวันนี้เนี่ยเราเป็นการลงทุนแบบตลาดทุนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีจุดแข็งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วซึ่งมันเป็นจุดแข็งของ
อ่า
S ผมก็ไม่ไปยุ่งกับมันเพราะก็ยังโอเคอยู่
อืม
ผมก็เลยมาดูอ้าวแล้วจุดอ่อนการลงทุนของผมคืออะไร
อืม
ปรากฏว่าจุดอ่อนการลงทุนของผมนั่นก็คือการลงทุนแบบ direct investment ก็คือการลงทุนแบบทางตรงที่มันเห็นน้ำเห็นเนื้อที่มันต้องสร้างอนาคตสร้างบริษัทเนี้ย
อืม คืออะไรไม่เข้าใจฟังคุณแล้วงงแล้ว
ไม่มี
จุดอ่อนคุณคืออะไรคือคุณไม่มีการลงทุน ในกิจการ แต่คุณไปลงทุนในหุ้นเยอะอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่า การลงทุนของผมนี่มันอาจจะต้องปรับ พอสมควร
คืออะไรแล้วจะลงทุนในกิจการ
แน่นอน ปีนี้เป็นปีแห่งการลงทุน
อ๋อ เนื่องจากมองว่ามีจุดแข็งรู้เรื่อง business พอสมควรอ่าอ่า
ใช่ก็เลย พอเจอตรงนี้เดี๋ยวพี่โก้ลองวิเคราะห์ว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยบอกว่า อย่างนี้เอาการลงทุนกิจการเข้ามาเป็นตัวตั้งในปีนี้ก็เลยตั้งเป็นเรื่องของการพอกพูน เงินจากการลงทุนทางตรง <laughs> คือ
อ๋อแต่ขยายความให้มันยุ่งอีกเออ
เป็นอะไรที่ยาวมาก <laughs> ทีนี้ผมก็มาวิเคราะห์เฮ้ยแล้วโอกาสเป็นไง
อ่า
รัฐบาลเปิดโอกาสแฮะให้ตั้งบริษัทด้วยคนเดียวได้
อ่า
มีการสนับสนุนในเรื่อง
มีสตาร์ทอัพมีกองทุนเยอะแยะมากมาย
ของ มีการสนับสนุนในเรื่องของ
กับ
พวกเขาเรียกว่าอะไรอะพวกสตาร์ทอัพเขาต้องใช้พ
เม็ดเงินเม็ดเงิน
วกแอปพลิเคชันต่างๆ
อันนั้นมันเป็นเรื่องเทคโนโลยี
เทคโนโลยีเราก็มองว่าอันนี้มันก็สนับสนุนได้ในด้านของการที่จะไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะแล้วไปหาตลาดแล้วก็พอไปดูอุปสรรคหรือว่าโอกาสที่มันจะล้มเหลวเนี่ย
อ่า
ก็ถ้าเกิดว่าล้มก็ล้มกันทั้งบางอ่ะเพราะว่า Thailand 4.0 น่ะ <laughs> ก็เลยบอกว่า
มันไม่จริงอ่ะ คุณต้องคิดหลัก 80 20 มันไม่ล้มทั้งบางมันก็จะรอด20เจ๊ง80
<laughs> โอ้มันก็บาง เนี่ย แทนที่จะให้กำลังใจ <laughs> ปะโธ่ อุตส่าห์คิดธีมออกมา
ไม่คือผมว่าอย่างเงี้ยเอาวิเคราะห์ของคุณก็ได้อ่ะ
<laughs>
คือผมว่าโอเคคุณอาจจะคิดว่าโอเค theme for the year ของคุณคือปีแห่งการลงทุนผมเอาสั้นๆแค่เนี้ยปีแห่งการลงทุน
เดี๋ยวคนไม่รู้ว่าลงทุนหุ้นหรือลงทุนอะไร
แต่นี่ที่ผมเดี๋ยวที่ก็จะขยายให้ฟัง
<laughs>
ใจเย็นหน่อยสิ
ครับเชิญ
ก็ปีแห่งการลงทุนเนี่ยมันกินความรวมหมด คุณจะลงทุนในหุ้นก็ตามลงทุนในกิจการใดๆของคุณก็ตามเนี่ย
อืม
ทีนี้ที่ผมพูดอยู่แล้วว่า key มันคือต้อง change ใช่ไหม
อืม
เปลี่ยนทัศนคติอาจจะมาทำเน้นการลงทุนเราจะทำสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้น ดูจุดอ่อนของเราและขณะเดียวกันมันต้อง repeat ซ้ำได้ คือมันไม่ใช่ลงทุนครั้งเดียวแล้ว
อืม
จบ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าปีแห่งการลงทุนผมว่าการลงทุนมันมีหลากหลายประเภทสินทรัพย์เสี่ยงธุรกิจตราสารหนี้ตราสารทุนอะไรต่างๆลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เยอะแยะมากมายแต่ถ้าคุณเซตว่าเป็นปีแห่งการลงทุนก่อน
อืม ครับ
แล้วคุณค่อยมาดูลึกลงไปว่าไอ้ทางเลือกในการลงทุนทั้งหลายที่มันเหมาะกับคุณที่สุดคืออะไร คือตอนนี้คุณไปคิด เขาเรียกอะไรดูบริบทใหญ่
อืม
โดยลืมตัวเอง
ครับ
คือถ้าคุณกลับมาบอกว่าปีแห่งการลงทุนคือไม่รู้ละลงทุนอะไรก็แล้วแต่แล้วกลับมาดูย้อนดูตัวเองว่าแล้วควรจะลงทุนในอะไร อะไรที่เป็นจุดแข็งของเรามากที่สุดถ้าผมวิเคราะห์คุณเนี่ยผมบอกว่า
อืม
ไอ้เรื่อง business เนี่ยกลับเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องสำคัญ
อืม
แต่ถ้าจะทำก็ลองทำดูได้ แต่ทำใจว่ามีโอกาส fail
ครับผม
นะแต่ว่าเพราะว่าคุณไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ
อืม
จริง ๆ เพราะนั้นไอ้ปัจจัยในการทำธุรกิจมันมีอะไรเยอะแยะมากมายต้องมีทุนต้องมีนู่นนี่นั่นตามทฤษฎีบริหารธุรกิจนั้นว่ากันอีกเรื่องนึง
ใช่ ครับ
แต่ว่าจุดแข็งที่คุณมีอยู่แล้ว ก็คือการลงทุนใน ตราสารทุน
อืม
ซึ่งคุณมีความรู้สะสมมาพอสมควร แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยว่ากันตรงไปตรงมาคือคุณก็ยังลงทุนแบบ day trade
อืม
นะคุณยังไม่ได้ศึกษาไปในคือมันจริตคุณมันไปทางนั้น แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณอยากจะ ให้เป็นปีแห่งการลงทุน คุณอาจจะต้องกลับมามองตัวเองว่าเอาละเรามีจุดแข็งที่เรารู้เรื่อง day trade พอสมควรเรื่องเทคนิคเส้นแนวรับแนวต้านดูสัญญาณนู่นนี่นั่นได้ แต่เพื่อจะให้มันพอกพูนมากขึ้นเฮ้ย เริ่มมาสนใจอย่างอื่นบ้างบ้าง มากขึ้นไหม เช่นมาศึกษาเรื่อง
อืม
VI ศึกษาเรื่องของไอ้หุ้นปันผลทั้งหลายว่ามันให้มันสามารถให้ return อะไรยังไง คือตอนนี้มันเหมือนว่า คุณที่ผ่านมามันเหมือนคุณมุ่งไปในแง่
อืม
ฉันต้องการ return เร็ว
อืม
แต่คุณไม่ได้มองว่า เฮ้ย นอกเหนือจาก return เร็วมันมีอย่างอื่นนี่หว่า
ครับ
ทำไมไม่กินปันผลมั่งทำไมไม่หวัง capital gain ที่แบบมันสะสมไปเรื่อยๆบ้าง คือหุ้น fundamental ทั้งหลาย ทั้งที่มีความรู้อยู่แล้ว วิเคราะห์ได้อยู่แล้ว
อืมอืม
อย่างสมมติว่าผมพูดเร็วๆเนี่ยสมมติผมนึกเร็วๆเนี่ยสมมติบอกว่าเฮ้ยอุตสาหกรรมน้ำตาลมันไปได้อีกไกล สมมตินะพลังงานทางเลือกยังเป็นได้อีกไกลอ่ะเข้าไปศึกษาสิว่าไอ้หุ้นเหล่านั้นที่มันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ย
ครับ อืม
ตัวไหนวะที่มันยังมีแนวโน้ม
performance ดีอืมอืมฮึ
มี growth ไปได้ให้ปันผลดี มีแผนธุรกิจที่ดี มีบรรษัทภิบาลที่เยี่ยมอะไรเงี้ย คุณไม่ได้สนใจพวกนี้เลย
อืม
คุณไป
อืม
จดจ่ออยู่กับไอ้ข่าวสารที่มันเข้ามาแต่ละวันแล้วเขาปั่นอะไรกัน <laughs> day trade อะไรกัน แล้วมันน่าสนใจไหมมันยังมี room ไหมคุณไปสนใจเรื่องพวกนั้นอยู่
อืมอืมเออเนาะ
ส่วนในเรื่องการทำธุรกิจเนี่ยผมกลับมองว่าอันนี้เป็นความเสี่ยง ถ้าทำ SWOT เนี่ย มันในแง่คุณนะ มันมี
อืม มันคือจุดอ่อนเลยแหละ
ถูกต้อง
อืม
มันเป็นจุดอ่อนไง แล้วคุณจะไป ถ้าคุณจะทำให้มันกลายเป็นจุดแข็งขึ้นมาได้ต้องใช้เวลานะ
อืมเอาแต่ พวกtheme for the year เนี่ยเขาบอกให้ดูจุดอ่อนเป็นหลัก
ก็เราดูจุดอ่อนเราคืออะไรจุดอ่อนเราไม่ได้หมายถึงเรื่องของเราไม่รู้เรื่องธุรกิจ แต่จุดอ่อนของเราคือตอนนี้คือเรามีความรู้สึกว่าเราลงทุนเขาเรียกอะไรไม่งั้นมันจะเป็น
อืม
theme for the year เรื่อง invest เหรอก็คือว่า
อืม
คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะสร้างความมั่งคั่งมากขึ้น
อืม
ด้วยการลงทุน
อืม
นะแต่ถ้าคุณจะไปลงทุน ก็หมายความว่าคุณต้องมาลงทุนในสิ่งที่เป็นจุดแข็งที่คุณมี
อืม
แต่ ไอจุดอ่อนเรื่องการลงทุนที่คุณเอามาเป็น theme for the year นะเพราะคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็พอมีเงิน ฉันก็พอมีความรู้ ฉันก็พอมีเวลา แต่
เวลานี่น้อย
ทำไมฉัน ไม่ลงทุนล่ะ
อืม อืมอืมอืมเออเรื่องนี้ก็น่าคิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตั้ง theme for the Year อยู่นะฮะ ลองโทรเข้ามาคุยกันก็ได้นะครับ 02 641 5235 นะฮะ คือมันได้เห็นมุมมอง
ครับ
บางคนก็ตั้ง ก็อย่างผมเนี่ย เข้าไปก็ตั้ง แต่ว่าพอมาฟังปุ๊บ เออ จริงแฮะ เราไปศึกษาเราไปมันต้องใช้เวลาพอสมควรนะ ในการศึกษาเรื่องของ fundamental เนี่ย
แค่คิดจะทำธุรกิจอะไรก็ยากแล้วคุณแซม มันก็จะผ่านไปอีกหนึ่งปี
มันก็เหมือนกัน เออ
โดยไม่ได้ทำอะไรอีก
อืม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 อ่ะ นี่ก็ถือว่าเป็น
อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาคุยกันนะครับ
เรื่องราวดีๆ ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
อ่ะมาคุยกันต่ออันนี้เราว่ากันด้วยธีมของคุณพ่อแสบเขาเนี่ยนะฮะ คือ ธีมของการลงทุนอย่างที่ว่านะครับผมขยายเพิ่มเติมนิดนึงสมมุติว่าเป็นธีมของการลงทุนในปีนี้เนี่ยสมมุติคุณบอกเฮ้ยจุดแข็งที่เราควรจะทำตอนนี้คือเรื่องของเนี่ยสนใจเรื่องหุ้นในแง่ที่มีความหลากหลายมากขึ้น diversify portfolio การลงทุนสมัยให้มันมี ความหลากหลายแล้วก็ศึกษาหาความรู้เรื่องอื่นประกอบไป ทีนี้ เมื่อกี้คุณพูดเรื่องว่าเฮ้ยแต่มันต้องเริ่มจากจุดอ่อนไม่ใช่เหรอคือเรามี
อืม
weakest
ครับ
ไอ้จุดอ่อนของเราก็คือว่าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะ คือไม่ค่อยรู้เรื่องธุรกิจอยากจะสร้างกิจการ
สร้างกิจการ อืม
อันนี้มันไม่ใช่จุดอ่อน คือมนุษย์อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะมีเจ้าของเป็นเจ้าของกิจการไม่ได้เป็นจุดอ่อนอะไรในชีวิตผม
อืม
แต่เพียงแต่ว่าคุณมีความรู้สึกอยากเป็นเจ้าของกิจการมากกว่า
อ๋อ
สมมติถ้าคุณบอกว่าถ้าคุณอยากจะเป็น ปีแห่งการลงทุนแล้วมีลึกๆเรื่องของกิจการอยู่ในใจเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไอ้ปีแห่งการลงทุนที่ผมว่าคุณจะทำไม่ได้คุณก็เริ่มศึกษาเรื่องการทำแผนธุรกิจคืออะไรจะต้องทำอะไรยังไงต้องมีทุนต้อง
อืม
ติดต่ออะไรยังไงก็ค่อยหาตัวเองให้เจอว่าเฮ้ยตกลงธุรกิจอะไรวะ
เพราะมันถือว่าเป็นหนึ่งในธีมอยู่ด้วย คือธีมมันครอบคลุมตรงนี้อยู่
ถูกต้อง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 เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือคุณได้ความรู้เรื่องพวกนี้เช่นคุณสมมุตินะคุณอยากทำธุรกิจด้านฟินเทค
อืม
คุณไปเจอ somebody ที่เป็น good guy ที่เขาเก่งเรื่องนี้เพื่อไปหาความรู้นี่คือมันเข้ามา repeat คุณแล้วไงว่าเอ้ยนี่คือ
อืม
เราได้อะไรเพิ่มขึ้นแล้ว
อืม แค่ได้ความรู้ก็ถือว่า เฮ้ย
แล้วมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆ
มันอยู่ในธีมอยู่ อืมการทำ theme for the year นี่เราควรต้องให้แต้มบวกตัวเองอย่างเช่น เอ้ย ฉันทำตรงนี้ได้อ่ะบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
ก็ได้คุณก็จดบันทึกไปคือถ้า
อืม
ให้ดีก็จดบันทึก
อืม
คือคนไทยเนี่ยมีนิสัยไม่ชอบจดบันทึกถ้าเทียบกับเมืองนอกอะนะ
มันอยากจดแต่มันลืม
เออไม่เกี่ยวอ่ะคือถ้าอยากจดมันต้องหยิบขึ้นมาจดเลย
ทันที
เออ
เออ เออพูดถึงเรื่องของการจดบันทึกเนี่ยผมได้ไปอ่านบทความหนึ่งเนี่ยไม่รู้เวลาจะทันหรือเปล่าแต่ว่าบทความนั้นเนี่ยเขียนถึง โอ้โปรดิวเซอร์ ที่เก่งมากของเมืองไทยแต่เขาไม่เผยชื่อนะแต่เขาบอกว่าชื่อเล่นคือคุณกบ ทีนี้เนี่ยคุณกบเนี่ย เขาถามว่าคุณกบแบ่งเวลาทำงานยังไงนะฮะคุณกบบอกว่าเวลาผมมันแบ่งเวลายากเพราะว่า มันไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาตอนไหนอย่างไรแต่ว่าวิธีการบริหารเวลาของผมเนี่ยผมจะไม่ใช้เวลาให้มันเสียเปล่าไปเขาบอกว่าแค่การนั่งรถไฟฟ้าและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น
อืม
Facebook หรืออะไรเงี้ยของเขาถือว่าเป็นเวลาที่เสียเปล่า
อืม
เขาบอกว่าวิธีการของเขาเนี่ยเขาจะนั่งสมมุติว่าเขาเดินทางไปทำงาน เขานั่งรถปุ๊บเนี่ยเขาสังเกตสิ่งรอบตัวเลยและเขาบอกว่าไอเดียของเขาตอนนั้นเนี่ยบรรเจิดมากที่สุด
อืม
ในการที่คนอื่นพอเล่นเล่น Facebook เล่นอะไรแต่เขาจับหนังสือเขาจับสมุดของเขาแล้วเขาก็จดไอเดียของเขาเข้าไปตรงนั้น
อืม
เขาไม่เคยทิ้งเวลาว่างในการทำอย่างอื่นเลยนอกจากจดบันทึกตรงนี้
นั่นก็บกมุ่นไปหน่อยนะ
ไม่นะแต่เขาบอกว่า แล้ววิธีการของเขาเนี่ย
เฮ้ยมนุษย์เรามันก็ต้องมีเวลาลื่นลมบ้างดิวะ
เฮ้ยเขาบอกว่าวิธีการของเขาเนี่ยเขาบอกมันจะปิ๊งไอเดียตรงนั้นเนี่ยออกมาได้เยอะที่สุด
ไม่หรอกผมว่ามันไอ้นั่นมันก็
คุณกบเนี่ย
เขาก็อาจจะให้สัมภาษณ์แบบเว่อร์ๆหน่อยๆอะนะแต่ว่าโดย
<laughs>
character แบบเนี้ยที่คุณยกตัวอย่างเนี่ยผมก็เป็นนะ
อืม
คือผมก็ชอบสังเกต ไอการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆรอบๆกายแล้วก็มาคิดว่าเออไอ้นั่นดีเว้ยไอ้นี่เข้าท่าเว้ยไอ้นั่นเอ้ยอันนี้ทำไมไอ้ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นวะ แล้วก็ดูพัฒนาการของมันแล้วก็คิดต่อ
อืม
คือผมว่าไอ้เรื่องจดบันทึกเนี่ยเรื่องหนึ่งแต่ว่าสำคัญก็คือว่ามันต้องเป็นคนที่เป็นเจ้าหนูจำไม่อ่ะ
ครับ
รู้จักสงสัยแล้วรู้จักคิดต่อต่อยอดอ่ะคือมันไม่ได้จบแค่นั้นนะมันเหมือนคุณเป็นสื่อมวลชนอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าคุณเขียนข่าวแค่วันนี้ปปสไปจับ น้องแพทเอ้ยไม่ใช่แฟนน้องแพทเนี่ยนะ
เฮ้ยไม่ใช่ เบนเลสซิ่ง
แล้วคุณจบเนี่ยมันก็จบไงแต่ถ้าคุณคิดต่อว่าเฮ้ยมันทำไมไปเชื่อมโยงกันอะไรมันก็คุณก็จะสามารถประติดประต่อเรื่องราว
อืม ครับ อืม
ต่างๆได้ว่าเอ๊ะทำไมเป็นเรื่องรถหรูทำไมเป็นแก๊งรถซิ่งมันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ อืมแต่เขาใช้เวลาว่างตรงนั้นแหละมานั่งคิดเพิ่มเติมอ่ะหมดเวลาแล้วล่ะครับก็เดี๋ยวล่ำลากันไปเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
อืม